สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีมาคลิปสั้นๆนะคะ ที่เห็นนี่ก็คือกิ่งตอนนะคะ กิ่งตอนที่เมย์ ล้างรากนะคะ ล้างรากแล้ว ล้างรากหมายถึง ล้างวัสดุตอนเนี่ยค่ะ วัสดุในตุ้มตอนเนี่ยค่ะ กิ่งตอนชุดนี้นะคะ ก็คือกิ่งตอนที่ใช้วัสดุตอนก็คือขุยมะพร้าวแบบมีเส้นใยนะคะ แบบมีเส้นใยคือแบบไหนแบบเส้นใยก็เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นใย อย่างเงี้ยค่ะ ที่เรียกเส้นใย คือไม่ใช่ขุยมะพร้าวแบบละเอียดนะคะ แบบนี้ก็คือมันจะมีเส้นใย เส้นใยหนาๆเลยแหละค่ะ ซึ่ง ตัวเส้นใยเนี่ยค่ะ ที่มันจะไปพันวนกันอยู่ในตุ้มตอนนะคะ เนี่ยค่ะ จะทำให้รากอะค่ะ วนอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ วนอยู่ในตุ้มตอนอย่างเงี้ยแหละค่ะ เวลาที่เราเอามาอนุบาลนะคะ ที่บอกว่าเอาลงกระถางอนุบาลแล้วทำไมมัน รากมันไม่ไปไหน เหมือนจะแตกยอด รดน้ำดูแลไป ก็เหมือนจะแตกยอดแต่อยู่ดีๆก็คือใบเหี่ยว แล้วก็ น็อกไปในที่สุดนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ เพราะว่ารากอะค่ะ มันวน วนกันอยู่ใน เส้นใย ที่เราเอามาใช้เป็นวัสดุตอนนะคะ เมย์ก็เลยจะมาแนะนำว่า ถ้าเพื่อนๆนะคะ เจอวัสดุตอนที่เป็นเส้นใยนะคะ เส้นใยกับขุยมะพร้าวผสมกันนะคะ ให้ล้างออกเลยค่ะ ฉีดน้ำเบาๆนะคะ ไม่ใช่ว่าต้องไปฉีดแรงนะคะ ฉีดเบาๆเพื่อกันรากขาดนะคะ แต่อยากจะแนะนำว่าให้เอา วัสดุตอนพวกเส้นใยพวกนี้ค่ะ ออกให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่อย่างนั้นอ่ะ มันก็จะชุ่มน้ำชุ่มความชื้นอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็รากก็เดินไปไหนไม่ได้ เพราะว่าก็วนกันอยู่อย่างนั้นนะคะ อยากให้อนุบาลกิ่งกันได้รอดๆเนาะ เพราะว่า บางครั้งเราก็รับกิ่งที่เป็น สายพันธุ์ดีหายากมา บางครั้งเราก็รับมาในราคาแพงอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่เอาเส้นใยออกอะค่ะ คิดดูสิคะว่า มันจะวนแน่นกันอยู่ยังไงนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเจอปัญหาแล้วนะคะ ว่าเออ ใช่ พอ กิ่งที่เราอนุบาลลงไปแล้วอะมันไม่ไปไหนมาไหนสักที ก็ดึงขึ้นมาดูก็ใช่ ปรากฏว่ามันก็ เป็นตุ้มอยู่ตามสภาพเดิมเลย เป็นตุ้มเลย เป็นตุ้มกำๆอยู่อย่างนั้นแหละ รากก็ไม่เดินไปไหน รากเน่า เมย์ก็อยากจะมาแนะนำวิธีนะคะ อ่า เพื่อนๆอาจจะว่าเออเป็นคลิปซ้ำก็ซ้ำนั่นแหละค่ะ ขนาดซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ยังอนุบาลกัน ไม่รอดแล้วไม่รอดอีกจริงไหมคะ อันนี้นะคะก็คือตุ้มตอนที่มีล้างวัสดุตอนออกแล้วนะคะ ออกไปไปบางส่วนออกไปให้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ให้กระทบกระเทือนรากได้น้อยที่สุด แล้วถามว่าก็ฉีดน้ำยังไงก็ต้องโดนรากอยู่ดีไหม ก็ใช่ไงคะ ทำบ่อยๆนะคะ ประสบการณ์จะสอนคุณเองนะคะ หากคุณไม่ลงมือทำเลย ไม่มีประสบการณ์เลยนะคะ ต่อให้ใครบอกเท่าไหร่ก็ไม่มีผลนะคะ ไม่เป็นผลนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้ลงมือทำนะคะ ก่อนที่เมย์จะมาถึงจุดนี้เมย์ก็ หมดไปเยอะ ตายไปเยอะ เจ็บไปเยอะเหมือนกันค่ะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะคะ หลังจากที่ล้างตุ้มตอนออกแล้วนะคะ เมย์ก็จะมีน้ำนะคะ แล้วก็น้ำยาเร่งราก แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้ ยี่ห้อไหนสูตรไหนเลยนะคะ บางท่านก็ใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่เราก็เมย์ก็ใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ ที่หาซื้อตามได้ร้านเกษตรภัณฑ์ต่างๆนะคะเทลงไปนิดน้อยนะคะ เทลงไปเล็กน้อย นะคะเมย์ก็เอากิ่งเนี่ยค่ะ ที่เมย์ล้างวัสดุในตุ้มตอนออกแล้วบางส่วนนะคะ หรือว่าเอาออกแบบให้ได้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จะล้างออกได้นะคะ แช่ลงไป ที่เมย์ต้องใช้คำพูดนี้ก็เพราะว่า เพราะว่าแต่ละกิ่งอะค่ะ มันก็ไม่ไม่เหมือนกันนะเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่ากิ่งแต่ละกิ่งที่ เพื่อนๆรับไปอะค่ะ มัน มันเอาเอาวัสดุตอนออกยากง่ายแค่ไหนอะค่ะ แล้วก็มันมีรากมากน้อยแค่ไหน เราก็ต้องกะกะดูเอานะคะ เพราะว่าการที่จะใช้ ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวละเอียด หรือว่าขุยมะพร้าวแบบมีเส้นใยในการทำวัสดุทำตุ้มตอนนะคะ มันคือมันหาง่าย มันคือราคาถูก หาซื้อได้ง่ายราคาถูกนะคะ ช่วยเขาก็คือแบบว่าถ้าเขาไม่มีเทคนิคนะคะ หรือว่าไม่ได้รับการแนะนำอะค่ะ มันก็จะทำให้กิ่งตอนที่เขารับไปปลูกอะค่ะ ก็คือ ก็ค่อยๆเน่า ค่อยๆแห้ง แล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะ เมย์ก็พอจะมีประสบการณ์ส่วนตัวเมย์ก็เลยอยากจะแบ่งปันนะคะ ส่วนการแช่น้ำยาเร่งรากไว้นะคะ ก็อาจจะแช่ไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็นำลง ขยายในแก้วพลาสติก หรือว่าลงอนุบาลในกระถางกันได้เลยนะคะ ก็ คือว่าเราจะเอาลงแก้วพลาสติกถุงดำหรือว่ากระถางต่อไปได้เลยนะคะ ค่ะยังไงเมย์ขอฝาก เพจสวนมะเดื่อฝรั่งวิลล่าฟิกของเมย์ด้วยนะคะ ก็จะมีเทคนิคต่างๆนะคะ เกี่ยวกับมะเดื่อฝรั่งและว่าพืชพันธุ์ผลไม้ต่างๆที่เมย์ปลูกในสวนนะคะ มาแบ่งปันมาแชร์ประสบการณ์กันเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะเมย์ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ